สวัสดีครับท่านผู้ชม พระที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้ เป็นพระ หลวงปู่ทวด หรือหลวงพ่อทวดนะครับ เนื้อผง รุ่นบูรณะโบสถ์นะครับ พิมพ์ใหญ่ นะครับ ของวัดปราสาทบุญญาวาส ถนนสามศูนย์สามเสน กรุงเทพมหานครนะครับ มูลเหตุที่ผมนำมา ให้ท่านดูนะครับ เนื่องจากว่าจะเล่าประสบการณ์ที่ได้รับมาจาก พระหลวง ปู่ทวด รุ่นนี้นะครับแล้วก็ ที่เช่ามาจากจากวัดจากวัดนะครับนะครับ เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ ผมได้ทราบว่าที่วัดปราสาทบุญญาวาสเนี่ย ได้มีการสร้างพระหลวงปู่ทวด รุ่นบูรณะโบสถ์ ขึ้นนะครับ แล้วก็จึงได้เดินทางไปที่วัดนะครับนะฮะ เมื่อไปถึงที่วัดผมก็เลยเช่ามา หนึ่งหนึ่งกล่องนะครับ หนึ่งกล่องใหญ่ก็มี มีห้าองค์นะครับนะครับนะฮะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็เดินทางออกจากวัดนะครับ แล้วพอออกจากไปจากวัดก็ ผมมาถึงถนนสามเสนนะครับผมก็เลี้ยวซ้ายเลยนะครับ นะเลี้ยวซ้าย ก็ เห็นมีทางเป็นเป็นเป็นเหมือนกับบัสบัสเลนนะครับเป็นทางวิ่งสำหรับรถรถโดยสารประจำทางนะครับนะ ตอนนั้นผมไม่ทราบว่า ในในวันนั้นนะครับ ทาง ทางตำรวจเนี่ยเขาให้ รถวิ่งทางเดียวนะครับคือวิ่งวันเวย์วิ่งทางเดียวนะถนนสามเสนวิ่งวันวิ่งวันเวย์ทางเดียวจะวิ่งได้ เฉพาะรถ รถโดยสาร ประจำทาง วิ่งในในทาง ช่องบัสบัสเลนนะครับนะวิ่ง วิ่งสวนทางได้นะครับเป็นช่อง ช่องทางเดียวนะครับนะ พอผมก็ออกมาก็วิ่งตรงมาเลยเลยครับ นะฮะ ตรงมาเลยก็วิ่งตรงมาตลอด ทีนี้ ผมวิ่งมาได้มามาได้ไกล ไกลเป็นเป็นกิโลนะครับนะ ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมามาโบกให้ให้ผมหยุดนะครับนะครับพอดีไปไปติดอยู่ช่วงไฟแดงนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาโบกให้ผมหยุด นะผมก็ถามว่าเปิดกระจกแล้วก็ถามว่าเออผมผมทำผิดอะไรครับนะเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเออ ตรงตรงถนนสามเสนตอนตอนนั้นนะครับเขาให้รถวิ่งได้ทางเดียวนะครับนะฮะเอ่อวิ่งได้เฉพาะรถ รถโดยสารนะครับ เขาเลยขอใบขับขี่ผมไป ผมก็เอาใบขับขี่ให้นะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็เอาใบขับขี่ไปแล้วก็ไปยืนมองที่หน้าหน้ารถนะครับนะ มาดูเหมือนกับจดจดกทอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนจะลงจะลงในใบในในใบสั่งนะครับนะ เสร็จแล้วตอนที่เขาเอาไปเนี่ยผมก็คิดในใจผมบอกว่าถ้า วันนี้ถ้า เอ่อ ถ้าผมไม่ไม่เอ่อ ไม่โดนจับนะครับ จะเอา อ่าพระหลวงพ่อทวดเนี่ยขึ้นคอนะครับหมายความว่าจะเอากลับไปจะเอาไปเลี่ยมขึ้นคอเลยนะครับนะ ผมในใจนะครับนะตอนนั้นไปผมเอาเอารถส่วนตัวไปนะครับไปกันด้วยด้วยกันสี่สี่คนนะมีเพื่อนหนึ่งคนแล้วก็ลูกน้องอีกสองคนนะอยู่อยู่อยู่เบาะหลังนะครับ เสร็จแล้ว เจ้าที่ตำรวจเขาก็เดินกลับมาที่รถนะครับแล้วเขาก็ เอ่อบอกว่าเขาก็บอกผมว่า เอ่อ เขาเอาบัตรใบขับขี่ คืนให้ผมนะครับ นะครับ เขาบอกว่า ผม ผมว่ากล่าวตักเตือนผมผมเอ่อผมไม่เขียนใบสั่งแล้วครับนะอ้าวผมก็เลย แปลกใจก็บอกว่าอ้าวก็ผมทำผิด ก็ เอ่อ เขาดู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 เหมือนจะเป็นยศจ่าหรือหรือนายดาบนะครับแล้วผมก็บอกว่า เออ เออ จ่าก็ เอ่อ เขียนใบสั่ง ปรับผมไปแล้วกันนะกันครับถ้าผมทำผิดเนี่ยนะครับอ่าแต่เนื่องจากว่าผมไม่ทราบจริงๆว่าเออมันมันมันวิ่งมันวิ่งทางเดียวนะฮะรถวิ่งทางเดียว เขาก็บอกเขาเขาก็บอกว่ามาเออผมว่ากล่าวตักเตือนแล้วกันนะครับนะเพราะพี่ ไม่รู้นะครับนะ แล้วเขาก็ถามว่าผมทำงานที่ไหน ผมก็บอกว่าอยู่ กรุงไทยสำนักงานใหญ่นะครับนะตอนนั้นกรุงไทยสำนักงานใหญ่อยู่ที่เอ่ออยู่ที่เอ่ออยู่ตรง ซอยนานานะครับซอยนานาเหนือนะครับเฮ้ยซอยนานาเอ่อใต้นะครับซอยนานาใต้นะฮะ อ่าผม ผมก็เลยเอ่อ ก็ รับบัตรกลับมาแล้วก็ขับรถกลับแบงค์นะครับ ต่อมาผมจะเล่าให้ฟังนะครับผมก็ได้นำเอาเอาเอาพระองค์นี้นะครับนะครับ เอาพระองค์นี้นะครับ ไปส่งประกวดนะครับ เมื่อ ผมให้ดูนี้ให้ดูรูปภาพนะครับ นะครับ นะผมได้รางวัลผมได้รางวัลที่สามนะครับ ส่งประกวดเอ่อ นะครับ ที่หน่วย บัญชาการสงครามพิเศษทางเรือนะครับหรือหน่วย หน่วยซิลนะครับของกองทัพเรือนะครับนะฮะ นะอันนี้ประกาศนียบัตรตุ้มถ่ายให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวหาว่าผมอ่าอ่าโกหกเดี๋ยวหาผมว่าผมผมโม้นะครับนะอันนี้เป็นพระหลวงปู่ทวดนะฮะประกาศนียบัตรรุ่นบูรณะโบสถ์นะครับพิมพ์ Wat Prasat Bunyavawas นะครับ อ่า เจ้าของพระคือ คุณบุญ Lertphong Phongmongkolsarm นะครับแต่นี้ผมเปลี่ยนชื่อแล้วครับเป็นเลิศพงษ์นะครับนะครับ นะ นะครับก็ได้รางวัลที่สามนะครับนะ รางวัลที่สามนะให้ดูรูปนะครับ รางวัลที่สาม นะครับ ชิงถ้วยพระราชทาน พระวรวงศ์ เธอพระองค์เจ้าสม สมสวลีพระวรชายาพระวรชายาธินัดดามาศนะครับนะครับ นะ เมื่อวันที่สิบห้า วันอาทิตย์ที่สิบห้า กุมกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ จัดโดยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ทางเรือนะครับหน่วยซิลนะครับนะ นะครับ ก็เลยมาเล่าให้ท่านฟังนะครับว่า นะครับ ว่า ท่าน คุ้มครองนะครับ ทั้งตั้งแต่วันที่ไปไป ไปไปเช่าพระมาบูชาเลยนะครับครับวันนี้ขอจบการบรรยาย หลวงพ่อหลวงปู่ทวดรุ่น บูรณะโบสถ์ วัดประสาทบุญญาวาสปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เพียงเท่านี้นะครับขอให้ท่านผู้ชม มีความสุขมีความเจริญในหน้าที่การงานในการประกอบสัมมาอาชีวะชอบนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนและมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ สวัสดีครับ